สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเพลงใหม่ของ Jackson Wang นะครับ Hate to Love ข้อมูลที่เรามีนี่ก็คือครบเลยตั้งแต่โชว์ล่าสุด เนื้อเพลงไปจนถึงแบบว่าข้อความส่วนตัวของเขาเลย เริ่มกันที่งาน Head in the Clouds ที่ LA เลยเป็นไงครับ บรรยากาศล่าสุดนี่Jackson มีโชว์ GBAD กับ Numbery แล้วก็ Higher Brothers ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ คือร้องเพลง Bugs จากอัลบั้มใหม่ Magic Man 2 เป็นครั้งแรกเลย
โอ้โหครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ประกาศตรงนั้นเลยว่า Single Hate to Love เนี่ยจะปล่อย 6 มิถุนายน
เหมือนเป็นการปูทางมาเลยเนาะน่าสนใจมาก
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วเพลงนี้เนี่ยมันเชื่อมกับคอนเซปต์อัลบั้ม Magic Man 2 โดยตรงเลย คืออัลบั้มนี้เขาจะสำรวจ4ระยะของความโศกเศร้านะคะ
สี่ระยะเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้ว Hate to Love ก็ถูกวางไว้ในจุดที่แบบ เน้นความรู้สึกถูกหักหลัง ทรยศแบบเข้มข้นเลย มันไม่ใช่แค่เพลงเพลงหนึ่ง แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางทางอารมณ์ที่ใหญ่กว่านั้นค่ะ
แล้วการที่เขาเลือกเจมส์มาลมากำกับ MV นี่แหละครับ ที่ทำงานกับ 88 Rising บ่อยๆ น่าจะยิ่งขยี้ธีมนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะสไตล์ภาพของเจมส์มาลเนี่ย ก็มักจะสอดคล้องกับงาน 88 Rising คือเน้นความดิบ อารมณ์ชัดๆ น่าจะถ่ายทอดความเจ็บปวดในเพลงออกมาเป็นภาพได้ดีเลย
อืมอืม
ส่วนตัวอัลบั้ม Magic Man 2ตอนนี้ก็เปิด pre-order แล้ว Chapter 1 มีวางขายอยู่แล้ว Chapter 2 จะตามมา 10 มิถุนา มีหลายเวอร์ชั่นให้เก็บสะสมกันไปค่ะ
กลับมาที่เนื้อเพลงหน่อยครับ คืออ่านแล้วมันรู้สึกเจ็บจริง ๆ นะ โดยเฉพาะท่อนแบบทำไมเธอถึงเกลียดการที่เธอรักฉัน หรือท่อนที่ว่า เพราะฉันเชื่อมาตลอดว่าเธอกับฉันใช้สายเลือดเดียวกัน อันนี้มันเหมือนชี้ไปที่การถูกทรยศจากคนใกล้ตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะประเด็นนั้น คือมันสะท้อนความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เคยสบายๆอะค่ะ ที่บอกว่า made it too comfortable เนี่ย มันพังลงเพราะมีบางอย่างเข้ามาแทรก
อืม บางอย่างที่ว่านี่คือ
ในเนื้อเพลงเขาก็พูดถึงความโลภในใจมันบดบังเธอไว้ แล้วก็ความเห็นแก่ตัวที่ว่ามันน่าขำสิ้นดีที่คนเราจะเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่พลาดไป แต่เป็นการกระทำที่เกิดจากข้างในเลย
โห แรงเหมือนกันนะ แล้วท่อนที่ว่า ฉันให้เธอทุกอย่าง แต่เธอก็ยังอยากได้มากกว่า นี่คือตอกย้ำเข้าไปอีกว่า ฝ่ายหนึ่งทุ่มสุดตัว อีกฝ่ายกลับไม่พอ
ใช่ค่ะค่ะ
จุดนี้มันเชื่อมกับเรื่องเงินที่พูดถึงในเพลงด้วยไหมครับ เหมือนมีพูดถึงเงินด้วยนะ
อ่า น่าสนใจค่ะ เพราะมีท่อนหนึ่งที่ระบุชัดๆเลยว่า ก็แค่เงินไม่กี่บาทเองใช่ไหม แต่เธอกลับหนีฉันไปทันที แค่เพราะทนฟังคำพูดเหล่านั้นไม่ไหว
อ๋อ อ ท่อนนี้เอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันทำให้เห็นว่าเรื่องเงินอาจจะเป็นชนวนสำคัญ หรืออย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของการหักหลังครั้งนี้ล่ะค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกแล้ว มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องค่ะ มันเลยทำให้ความเจ็บปวดมันซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วก็นำไปสู่ความรู้สึกแบบถูกทิ้งไว้กับความกลัวอย่างที่เพลงว่า เธอทิ้งฉันไว้กับความกลัว
ส่วนท่อนฮุกเองนี่ก็โหทรงพลังมาก อยากจะเชื่อใจเธอได้เหมือนเดิม แต่เธอก็ทำมันพังยับเยินไปแล้ว คือมันเหมือนบอกว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ มันพังไปแล้วจริงๆ
แล้วก็ท่อนคนเราไม่ได้รักเพื่อจะเกลียด พวกเขาแค่เกลียดที่ตัวเองดันไปรัก อันนี้คือพีคเลยนะ มันเหมือนไม่ใช่แค่เกลียดเขาแล้ว แต่หันกลับมาเกลียดความรู้สึกตัวเองแทน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือจุดเปลี่ยนเลย จากที่โกรธแค้นพุ่งไปหาอีกฝ่ายเนี่ย กลายเป็นความรู้สึกซับซ้อนข้างใน คือเกลียดความรู้สึกรักของตัวเอง ที่ดันไปมอบให้คนผิด
อ๋ออ๋อ
ซึ่งมันเป็นนกลไกทางจิตใจที่ซับซ้อนมากนะคะ เวลาเจอการถูกหักหลังแรงๆแบบนี้
แล้วเรื่องนี้มันก็ดูจะไปสอดคล้องกับข้อความตอนท้าย MV เลยเนี่ยครับ ที่บอกว่าฉันเอาแต่ถามตัวเองมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้เจอความรัก แต่บางทีคำถามที่แท้จริงอาจคือ เมื่อไหร่ฉันจะเริ่มรักตัวเอง เหมือนเป็นทางออกหรือเปล่าครับ หลังจากผ่านเรื่องเจ็บๆมา
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เป็นบทสรุปที่นำไปสู่ธีมของการเยียวยาตัวเอง ซึ่งแจ็คสันเขาก็มาขยายความเพิ่มในโพสต์ส่วนตัวเขาด้วยนะ
อ๋อ เขาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่การหาคนดี แต่คือการอยู่กับคนที่ใช่ คือคนที่มีค่านิยมตรงกัน มุมมองชีวิตคล้ายๆกัน
อืม คนที่ใช่ไม่ใช่แค่คนดี
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยอมรับว่าคนเรามันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก แล้วเพลงนี้ก็เขียนขึ้นจากจุดที่เขารู้สึกว่าแบบเชื่อใจได้แค่ตัวเองจริง ๆ นะตอนนั้น
ครับครับ
แต่เขาก็มองว่าประสบการณ์ร้ายๆ พวกนั้นแหละ ที่ทำให้เขาเติบโตขึ้น เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในวันนี้
เข้าใจเลยครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของ Hate to Love เนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่เพลงระบายความโกรธแค้น ธรรมดาธรรมดาสินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เหมือนเป็นบันทึกการเดินทางจากจุดที่แบบถูกหักหลัง เจ็บปวดมากๆ ผ่านความสับสน ความเกลียดชัง ไปจนถึงการตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็การตระหนักว่าสุดท้ายต้องกลับมารักตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองก่อน
ใช่เลยค่ะ บทสรุปมันไปทางนั้น ซึ่งประเด็นนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือในชีวิตจริงอะค่ะ เวลาเราเจอเรื่องแบบนี้การถูกทรยศจนมันแบบไว้ใจใครได้ยากแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีมองหรือแยกแยะคนที่ใช่จริง ๆ ออกจากคนที่ไม่ใช่ได้ยังไง
อืม นั่นสินะครับ
แล้วกระบวนการที่จะกลับมารักตัวเอง กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหลังจากที่เจ็บมาหนักๆเนี่ย หน้าตามันเป็นแบบไหน อันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องไปค้นหากันต่อหลังจากฟังเพลงนี้แล้วก็รู้เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ